สวัสดีครับผมโปเต้ธนวัฒน์ครับ วันนี้เป็นวันที่สี่สิงหา ตรงกับทริปทุเรียนนนท์นะฮะแต่คลิปนี้น่าจะออนประมาณอีก สองสาม วันแต่วันนี้เราไม่ได้ไปนครนายกนะวันนี้เราไปสระบุรีกันเดินทางใกล้ๆทริปใกล้บ้าน วันนี้สมาชิกเรามาเกือบครบแล้วแต่มีอีกหนึ่งชุดครับที่ยังไม่มาอีกหนึ่งชุดจะไปแยกจะไปรวมตัวที่ อีกที่หนึ่งแต่เขาจะมาสมทบที่บ้านเราเพราะหน้าบ้านเราเป็นทางผ่านนี่เราไป แพนดูบรรยากาศรอบๆกันครับผมนี่ครับ สมาชิกมาคร่าวๆนะครับตอนนี้ ครับผม ตอนนี้เราก็ เกือบจะพร้อมแล้วแต่รอสมาชิกอีกหนึ่งชุด ไว้เดี๋ยว ไปถ่ายบรรยากาศตอนรวมกับสมาชิกอีกชุดเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ไปอยู่กันที่จุดรวมพลจุดที่ใหญ่ที่สุดของเราแล้ว แพนไปดูบรรยากาศรอบๆครับผมบรรยากาศคึกคักแค่ไหน เนี่ย ทริปนี้สนุกแน่เดี๋ยวไปดูรถคันต่างๆนี่วันนี้มีจิอโน่ไปคันหนึ่ง ร้อยยี่สิบห้าสี่วาล์ว แล้วมีพี่ใหญ่เรา พี่ใหญ่เราจะไปส่งครับพี่ใหญ่เราไม่ได้ไปนะนี่รถยนต์รถยนต์ไปพร้อม รถใครมีปัญหาพร้อมขึ้นตลอดเวลาครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศระหว่างทางกันดีกว่าไป นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ปั๊มสุดท้ายก่อนเราเดินทางไป น้ำตกสระบุรีครับผม แพนไปดูบรรยากาศรอบๆ สมาชิกเรามาครบแล้วไปน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำพูดนี้ไม่เกินจริง นี่เราพามารีวิวนี่ เซอร์วิโก้คันนี้น่าจะลงตอนขากลับครับผม นี่เดี๋ยวไปแพนไปดูอะไร คลิปนี้พังไหมครับ
ไม่พังครับ
นี่ไม่พังแต่ขี่ไม่ได้
ไม่พัง ไม่พังดังแน่
นี่ไม่พังทั้งแน่ไปดูหน้ามาดูหน้าโชเฟอร์นี่ ไปเปิดได้จัง นี่ดูหน้าโชเฟอร์
ต้องมาถ่ายกู
ตัวเมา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  เดี๋ยวกาแฟหน่อยเมื่อคืนหนักไปหน่อย ไม่ได้กินเหล้านะเย็ด ตอนนี้สมาชิกก็ยังไม่ครบเลยครับ สิบโมงกว่าเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราถึงกี่โมงไปดูกัน ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ปั๊มนะครับ น่าเป็นปั๊มที่สระบุรีเสาให้ เราจะเดินทางต่อ เข้าไปที่เส้นสายในครับผม คึกคักมาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงไงพี่เจ เดี๋ยวบรรยากาศเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ชายเราเปลี่ยนรถแล้ว เซอร์วิโก้ลงพื้นแล้วเราไปช่วยรถพี่ชายยกรถก่อนดีกว่า มันหนาขี่ไม่ได้
ขี่ไม่มัน
ขี่ไม่มันขี่ไม่มัน บรรยากาศ ก่อนแวะซื้อของครับผม สุดยอด หลังจากนี้เราก็จะ go to น้ำตก แม่พี่เป้ยังไม่ต้องมา
น้ำแข็ง
บรรยากาศดีครับแดดร้อนพร้อมลงน้ำ บรรยากาศคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ครับผม สนุกสุด ไม่ต้องไปไกลครับผมอยู่แค่กาลีบ้านเรา บรรยากาศสนุกสุดเหวี่ยงครับผมสุดยอด ผม ครับ เราถึงแล้วตอนนี้น้ำตก ที่เดิมเหมือนปีที่แล้ว นี่สมาชิกครบครบสมาชิกครบ เติมพลังคนหน่อย
ไม่ยกนะครับ
เฮ้ยเยอะมากครับ นี่ครับบรรยากาศ จอดเรียงกันสวยๆ นี่ครับพี่ชายเรามา พี่ชายเรามานำหน้าก่อนแล้ว
ทั้งหมดวันนี้มีต้มอึ่งครับ แต่มีแค่สองหม้อ
ครับเดี๋ยวเราไปดูที่นั่งของเราดีกว่า
เหมือนเดิมต้มอึ่งมี
พร้อมโดดพร้อมโดด
ครับ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่นั่งของเรา ตอนวางของก่อน เดี๋ยวเราให้ตากล้องเราไปเก็บกุญแจรถก่อนดีกว่า ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆแล้วนะครับ น้ำสวยๆใสๆ นี่ครับบรรยากาศรอบๆ นี่ ไว้เดี๋ยวเราไปรีวิวร้านค้าก่อนนะครับผม นี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศรอบๆก่อนจะสั่งอาหาร
ไลฟ์สดไปไหนอะลูก
ฮะ
ไลฟ์สดไปไหน
ผมยูทูบเบอร์
หนูเป็นยูทูบเบอร์
น่าใช่แล้ว นี่ก็จะเป็นอาหารของเรานะครับ นี่ อาหารมาไวมาก นี่ ครับผม อาหารมาไวจริงๆถ้าไม่เชื่อก็ลองมา นี่ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาเอาของ เสื้อผงเสื้อผ้า เตรียมตัวลงน้ำนะฮะ แถวบ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้นะ สบายสบาย เรียบง่ายมีอะไรมาก
ร้อนไหม
ร้อน แต่ต้องรถยนต์มา แล้วเดินทางกลับโต๊ะกินข้าว เดี๋ยวชุดเล่นน้ำ ตอนนี้เราก็ รับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พร้อมจะไปเล่นน้ำยังจ๊ะ
ครับจะไปดำดูหีแล้ว
เนี่ยฮะ
ดำน้ำดำน้
เนี่ย นี่ครับเรารับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อย เราจะไปจู่โจมใต้น้ำอากาศน้ำตกริมทานเรา
ครับผม
ไปชมได้ที่ช่องโปเต้ธนวัฒน์นะครับผม นะครับตอนนี้เราก็กำลังจะ ไปเช่าห่วงยางเพื่อเล่น นี่ครับร้านอาหารมากมายน้ำตกริมทาน ห่วงยางเช่าหน่อยครับพี่
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท มีมัดจำไหม
มีมัดจำยี่สิบครับ เล่นเสร็จได้คืนยี่สิบบาท
คือต้องจ่ายเท่าไหร่ครับพี่
จ่ายไว้ก่อนเจ็ด
เดี๋ยวเราเอาเป๋าตังค์มาเก็บแป๊บนึง ครับ สภาพพร้อมลงน้ำไปพบกันที่ต้นน้ำเลย ร่มรื่นสระบุรีบ้านเรา ตอนนี้เราก็อยู่ พื้นที่ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อย แล้วมาลงน้ำเลยดีกว่า เดี๋ยวเอาแก้วไอ้ควยเราไปฝากเพื่อนเราไปก่อน
เอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว
ถ่ายถ่าย เดิน แล้วไปเจอกัน ตรงพื้นที่ที่พี่เราอยู่ไป นี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆครับนะครับผม เนี่ย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
บรรยากาศสุดยอดครับ อาหารอร่อยน้ำเย็น ยอดปลาอร่อยมากก็เสร็จสิ้นนะครับ ภารกิจของเราวันนี้เตรียมตัวกลับบ้านเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกำลังกลับบ้านครับ ตามมาดู เอามาดูครับพวกเรา เตรียมพร้อมทุกลำครับ
ผมมาตึงอยู่แล้ว
เนี่ย
แน่
มาตึงแล้วไง
เดี๋ยวตึง
เตรียมพร้อมทุกลำ เตรียมตัวกลับบ้านครับ ทุกคนเตรียมพร้อม ทางกล้องเรากำลังถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวรอหลานล้างเกมนี้ก่อน เออขืนขืนกล้องแล้ว กูชอบแต่งตัว อากาศก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยว ความรู้สึกเป็นไงครับโชเฟอร์ทริปนี้
เงียน
นี่ก็คือบรรยากาศ เติมน้ำมันขากลับนะครับผม หลับไหมหลับไหมตอนนี้
หลับครับผมมาหลับรถไม่หลับ
หลับคนนะหลับรถไม่หลับนี่ นี่ตัวแรงบ้านเรานะครับผมแต่เจ้าของไม่ได้ขี่ ให้ตากล้องขี่ นี่ บรรยากาศจะประมาณนี้ครับผม นี่ เดี๋ยวรอบนี้เราจะเป็นคนเลย ขึ้นตัวแรงของเราเลยครับ นี่ อร่อย <laughs> ครับเดี๋ยวรอบนี้เราปล่อยตากล้องเราขึ้นรถ ผัดการผัดการปล่อยตากล้องขึ้นรถยนต์หน่อย ให้ตากล้องไปเติมหน่อย
แดงแดงอ่ะ
ขากลับจะหลับไหมครับเนี่ย
เอวแพงกว่า
หลับครับ คนนะนะ
คน
เดี๋ยว ไว้พบกัน ตอนขี่รถเลยฮะ แวะปั๊มมาหนึ่งปั๊มนะครับผม เออเอาเลิกเอาใช้หน่อย ก่อนกลับ
เติมพลังหมดพลังหมด
เติมพลังเลยครับผมเติมคนครับไม่เติมรถนี่
เติมเรียบร้อย
รถเติมมาแล้วครับนี่พี่สาวพี่ชายคนสวยเรา
ครับผมครับผมครับ
เอากับชาวแก๊ง
ฝากติดตามช่องน้องผมด้วยครับผม
เยี่ยมครับ ถ่ายพลังคนไว้ไม่ได้ครับ ติดเหลืองแน่นอน <laughs> คลิปนี้ติดเหลืองแน่นอน
ใช่ใช่เหลือเหลือเฟือเลย
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้เราอยู่ เซเว่น เซเว่นไหนเนี่ย เซเว่นไหนก็ไม่รู้แหละแต่ใกล้ถึงบ้านเราแล้ว เปิด จอดพักเติมเสบียงคนสักครู่ เนี่ย รอดทุกลำครับ
ก่อนออกจากก่อนออกจากสะพานข้ามแม่น้ำอ่ะ
ตากล้อง
ที่เราจะต้องกลับรถใช่ป่ะ
มีบ้านแก้ง
เอาเซเว่น
น่าจะแยกบ้านแก้ง
ตากล้องทำงานฝีมือครับ ใครเอารูปทักหาเฟซตากล้องได้เลยเดี๋ยว ปักหมุดให้ หน้าคลิปนี้ครับผม
วันนี้น้องกูต้องเกิดด้วย
นะโปเต้ธนวัฒน์ครับไปกด subscribe กันด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะบอกเลยนะ
ช่องโปเต้ธนวัฒน์ครับไปปักจุดกันด้วยนะครับ
หน้ารถกูเลยนะกดไลค์กดติดตาม เลยไหนอ่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
กูว่าแล้วไอ้แยกแล้วมีคนเลยอะ ใครเลยวะไอ้แมนหรือใครวะ
อ่า
อ่ะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศ
บอกแล้วไอ้แยกแล้วใครไปข่าวมึงออกนู่นเลยแบบมึงออก
ก่อนเราจะออก ตอนนี้เราถึงปลายทาง บ้านเราที่เรียบร้อยนะครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถึงปลายทางทุกคันโดยสวัสดิภาพครับถึงสมาชิกจะไม่ครบ แต่ยังพอมีอยู่ครับ คลิปนี้จบโดยแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้ติดตามกันด้วยครับผมโปเต้ธนวัฒน์ไว้เจอกันครับผม